งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับในหัวข้อนี้นะฮะขายบ้านให้กับนักลงทุนทำอย่างไรนะฮะ โดยเราจะใช้โลกที่1ก็คือโลกของ Facebook นะครับ Facebook แต่เราจะใช้การยิง Interest เรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะเปิด Facebook นะครับเปิด Facebook ตรงนี้นะครับแนะนำว่าเพื่อนๆควรที่จะไปทำการเปิด Facebook กันก่อนนะฮะ Facebook เกี่ยวกับการขายบ้านนะครับไม่ใช่ Facebook Profile นะฮะ มาเริ่มแล้วนะครับอันนี้ก็เนาะเป็นเพจที่ผมใช้อยู่นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับกดสร้างเนาะกดสร้างเดี๋ยววันหลังจะทำเมาส์ให้ดีๆหน่อยนะครับกดสร้างหลังจากนั้นกดที่โฆษณา นะครับกดที่โฆษณาได้เลยนะครับไม่ต้อง กลัวว่าจะกดผิดนะครับทยอยกดนะครับวิดีโอนี้ไม่ลบเนาะจะมีไปลงใน YouTube ด้วยนะครับให้พวกเราได้สามารถกรอแล้วกรออีกกรอแล้วกรออีกนะครับดูความรู้ที่ดีที่หาไม่มีแล้วนะครับเนาะ โอเค นะเข้ามาแล้วเรากดที่ตรงนะครับจะไม่อธิบายเยอะแยะนะครับสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปตัวนี้เนาะเพราะว่ามีอธิบายไปบ้างแล้วก็สามารถไล่กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะฮะ โอเค งั้นเริ่มจากกดตรงนี้นะครับการมีส่วนร่วม นะฮะกดไปการมีส่วนร่วมเนาะหลังจากนั้น ก็จะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่จะไม่งงนะครับเราตั้งชื่อว่า ขาย ให้ เอาผล นะครับขายตั้งชื่อนี่สำคัญนะฮะเราต้องเอาไว้ดูเผื่อเพราะว่าต่อไปที่ถ้าเราเป็นแล้วในแคมเปญจะเยอะมากนะครับจะเยอะมากซึ่งเราลงทุนวันละไม่กี่บาทนะฮะแต่ว่าเราโอนมาได้เป็นแสนเนาะ โอเคนี่ข้อดีของการขายบ้านเลยนะฮะ โอเคกดดำเนินการต่อ นะครับกดดำเนินการต่อเนาะ นะครับเด็ดว่าผมต้องรอตรงนี้เหมือนกันนะครับก็ตั้งชื่อไปนะฮะตั้งชื่อขายบ้าน ให้นัก ลงทุน ขายบ้านให้นักลงทุนนะครับ ตรงนี้ ยังไม่ต้องสนใจอะไรนะครับจะอยู่ในการสอนของ Advanced เลยนะฮะไม่ต้องสนใจอะไรนะ ก็เข้ามา เลื่อนลงมานะครับอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับตัวการขายบ้านตรงนี้นะฮะก็คือ 1. เราต้องปรับเรื่องของที่ตั้งก่อนนะฮะปรับที่ตั้งซึ่งอะไร เพราะว่า เราไม่สามารถขายบ้านให้กับ คนทุกคนทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกได้เพราะฉะนั้น เราต้องปักบ้านตรงนี้ไว้แนะนำเลยบนหลังคาทรัพย์ของเรานั่นเองนะครับเทคนิคนี้นะฮะ หลังคาบ้านที่เรามีทรัพย์อยู่ใน หลักที่เราจะขายเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับปักหมุดมันลงไปนี่คือเทคนิคการปักหมุดนะ ก็แก้ไขครับกดแก้ไขแล้ว พิมพ์ ที่อยู่บ้านที่เราจะขายนะครับขายเช่นเคย ขายที่ศรีราชา ศรีราชา นะครับศรีราชา ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทุกคนถนัดอยู่แล้วซึ่งเรียกว่าอะไรเรียกว่าเป็น farm area ของเราเนี่ยเองเราทำมาหากินอยู่แล้วนะฮะเรารู้ว่าพื้นที่ ตรงนี้ บ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนนะฮะมันจะเป็นวงถ้าเกิดได้เราแค่ เรียกได้ว่าอะไร ปิดไปเราเรียกว่าเราแค่ดูพื้นที่ใกล้ๆนะครับพื้นที่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะ ใกล้ๆที่เราจะวงเข้าไปนะครับ ใครแอบมาดู มีคนแอบมาดูด้วยนะครับไลฟ์เกือบจบแล้วไลฟ์ดึกเขาลงมาดูนะครับโอเคเนาะตรงนี้หาบ้านนะครับหาหลังคาบ้านก่อนที่เราจะทำการขาย จะทำการขายนะครับโอเค ขายตรงนี้เลยขายที่ออฟฟิศตัวเองนี่แหละ ง่ายดี <laughs> โอเคนะครับ ซึ่งจำง่ายดีนะครับจำง่ายดีก็มีโครงการอยู่มีโครงการอยู่ซอย3นะครับเราก็ปักหมุดตรงนี้คลิกหมุดตรงนี้นะครับเรามาทิ้งที่ตรง location ตรงนี้เลย ปึ้ง แล้วเราจะได้ location ซ้อนกันมาจาก location ตอนแรกนะครับเป็นแค่ประมาณการ location ที่2คือแน่นอนละ เราปิดประมาณการไปปึ้ง นะครับปิดประมาณการไปก่อนหลังจากนั้นแนะนำตรงนี้นะฮะ15 กิโลก็พอนะครับ ตัวเลขไหมฮะ15 กิโลเนาะ ปิดตัวละ16สักนั้น15ครับ ใส่แล้วกด enter ไปตึ้งได้แล้วตรงนี้ก็คือมีคนที่สนใจ ไม่ใช่ที่สนใจที่อยู่ในวงกลมนี้นะครับ15 กิโลที่เราปักบนราคาเนี่ยก็คือในละแวกนี้คำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องปักบนหลังคาบ้านเพราะอย่างนี้นะครับคนที่จะซื้อบ้าน ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆบ้านแถวนั้นนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ซื้อบ้านอยู่โคราชมาซื้อบ้านศรีราชาซึ่งไม่ซื้ออยู่เองแน่นอนนะครับเราเน้นการตลาดตรงนี้นะฮะ แต่ วันนี้คือมันมีเทคนิคก็คือว่า เราจะขายให้กับนักลงทุนใช่ไหมฮะซึ่งเรามาวิเคราะห์กันว่า นักลงทุนที่จะซื้อเนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ทรัพย์ที่เราจะขายเป็นทรัพย์อะไรด้วยนะครับหนึ่งเราวิเคราะห์เรื่องทรัพย์ก่อนนะฮะทรัพย์ที่จะขายต้องเป็น ทรัพย์สำหรับนักลงทุนคืออะไร นะครับเช่น บ้านพร้อมผู้เช่า คอนโดพร้อมผู้เช่านะครับหรือว่า บ้านราคาถูกมากๆในโซนนั้นเราสามารถเขียนโฆษณาที่ว่าบ้านหลังนี้ถูกที่สุดในโซนนั้นเหมาะสำหรับการ ซื้อแล้วเช่าแล้วได้ส่วนต่าง จากการไปกู้ธนาคารมาตรงนี้ต้องวิเคราะห์นะครับถึงใช้เทคนิคนี้ได้เนาะ โอเคงั้นเรามาดูกันนะฮะ เราบอกว่า ปักไปบนราคาแล้วเนี่ยบ้านแค่นี้คนแค่นี้แล้วจะซื้อไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะขยายไปเป็นพื้นที่ในจังหวัดนั้นก็ได้จะดีกว่าเนื่องจากอะไรเพราะว่าเขาสามารถวิ่งมาดูทรัพย์นะถ้าเรายัง ดันทุลังไปปักทั้งประเทศนะครับรับรองว่า เสียเงิน เสียเงินทั้งประเทศแน่นอนนะครับงั้น ผมใส่ที่ ชล บุรี ชลบุรี ครับได้ละชลบุรีนะฮะ ก็ผมออกเนาะ ชลบุรี ปึ้งนะครับนี่ครับพื้นที่ชลบุรีเนาะ ซึ่งมันใหญ่เกินไปแล้วก็อาจจะลงไปอีก สัก30 กิโลแต่ต้องดูด้วยนะครับมัน cover ในส่วนของ บนหลังคา บ้าน เราเองหรือเปล่านะครับซึ่งมันจะ มีผลต่อค่าโฆษณานะครับ ถ้าเราเห็นแล้วว่าโอ้ มันใหญ่ไปนะครับมันใหญ่เกินเราก็สามารถปักหมุดได้ นะครับปักหมุดตรงนี้ แล้วทำการตัดส่วนที่เกินออก ตรงนี้นะแล้วผมขยายนี่ บึ้ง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 โอเคขยายปึ้ง มันก็จะกินพื้นที่ละเห็นไหมมี2วง ซึ่ง ใช้วงแรกวงที่2เราจะตัดออกนะครับเนาะ เป็นเทคนิคหนึ่งเช่นกันนะฮะเทคนิคที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับอันนี้ก็เอามาเปิดเผยให้ดูกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันเลยไปแล้วนะมันเลยไปแล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก35 40ตรงนี้เป็น40โล นี่ฮะ ก็จะได้ตรงพื้นที่ที่มันไม่เกินละเราจะขายแค่โซนนี้นะฮะเนี่ย โซนนี้โซนที่เกินเราคลิกตรงนี้ครับคลิกตรงถูก แล้วก็คลิกตรงที่ยื่นลงมาแล้วบอกว่าไม่รวม เห็นไหม ความหมายก็คือ โซนที่เราจะยิงโฆษณาไปคือโซนนี้ โซนสีแดงจะไม่มีการเห็นค่าโฆษณานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเห็นอยู่ที่ 1.4 ล้านคน 1.4 ล้านคนนะครับเนาะ โอเคหลังจากนั้น วิเคราะห์ต่อนะครับนักลงทุนคืออายุเท่าไหร่ฮะมีเงินละเริ่มลงทุน ก็สัก30หน่อยๆแล้วกันนะฮะ เอาสัก29 29 29 29 ถึง เท่าไหร่ดี ถึง4 4 4 4 4 45 45นะครับ29ถึง45แล้วเพศอายุเป็นไรนะครับอันนี้ก็เลื่อนมานะครับเลื่อนมาเลื่อนมาตรงนี้สำคัญนะในส่วนของ การกำหนด เป้าหมายแบบละเอียดนี่นะครับคือเทคนิคคือตรงนี้เลยนะครับการกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดนะฮะ เช่นเคยเราจะต้องรู้ว่า ในตัวของ Interest หรือว่าคีย์ที่มันอยู่ใน Facebook เนี่ย สำหรับนักลงทุนเนี่ย เขาจะ บันทึกไว้อย่างไรซึ่งเราไม่รู้เราก็ใช้วิธีพิมพ์ไปตรงๆเลยนะครับนัก ลง นักลงมีอะไรบ้างครับ หาไม่เจอไม่มี เราเปลี่ยนไปเป็นอ สังหาริมทรัพย์ นะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเรานี่นะฮะกดตรงนี้แนะนำนี่นะ ดูนะ อสังหาริมทรัพย์หรูการลงทุนนี่การลงทุนนะ มีไหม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  ไอ้จ้าไม่มีอ่ะ เราเจอการลงทุนนะฮะเรากดการลงทุนตึ้ง ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับความหมายก็คือ คนคนนี้ต้องสนใจอสังหาและการลงทุน ด้วยนะครับด้วย การลงทุน ด้วย ลองทดลองดูนะอันนี้ 360,000 นะครับ 360,000 เราปิดเราเอาเฉพาะการลงทุน แล้วเรากดแนะนำใหม่นะครับมีแนะนำอะไรบ้าง Investor Fund นายหน้าอสังหา Investor Strategy การลงทุน เราใช้การลงทุนก็ได้การลงทุน แล้วเราจำกัดให้แคบลงอีกนะครับจำกัดให้แคบลงด้วย อสังหาริมทรัพย์ เห็นไหมฮะตอนนี้จะเหลือแค่ 1.9 แสน 1.9 แสน ก็ 190,000 คนนะครับเนาะสำหรับตรงนี้หลังจากนั้นเรา เอาให้แคบลงอีกด้วยการไม่รวมกลุ่มที่เป็น เราเองเนี่ย นายหน้า นายหน้า ซึ่งเพราะเราจะยิงไปไม่ให้นายหน้าเห็นจะให้เฉพาะนักลงทุนเห็นเท่านั้นว่าทรัพย์ตรงนี้มันดีอย่างไรโดยพื้นที่ในส่วนของ area ที่เราได้ทรัพย์มาแล้วก็จังหวัดที่เรามีทรัพย์อยู่นะครับเนาะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับง่ายมากก็เลื่อนลงมาตรงนี้ปรับเหมือนเดิมนะครับแนะนำว่า ปิดให้หมดนะฮะปิดให้หมดเลยนะเอาไว้เฉพาะตัว Facebook Feed เท่านั้นนะฮะตรงนี้ปิดถูกปิดติ๊กถูกออกให้หมดนะครับติ๊กถูกออกให้หมดซึ่งตรงนี้คำถามว่าทำไมนะฮะ หนึ่งเลยก็คือ เสียเงินฟรีนะครับมันจะไปขึ้นแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมด Instagram ก็ขึ้นนะครับ feed ก็ขึ้นนะครับตรงนี้เป็น feed ก็ขึ้น story ก็ขึ้น stream ก็ขึ้นการค้นหาก็ขึ้นโอ้โห เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าถ้าเรา ให้ขึ้นแค่หนึ่งเดียวก็คือ feed เนี่ยมันจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปอีกเนาะ โอเคนะครับหลังจากนี้เสร็จแล้วก็ เลื่อนลงมาเรื่องของงบประมาณ ก็แล้วแต่เลยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดดำเนินการต่อแล้วเราก็ ไปใส่ตัวโฆษณานะครับซึ่งวันนี้ก็จะไม่ใส่ให้ดูนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆนะครับของการยิงโฆษณา Facebook นะครับตรงนี้ใส่ง่ายมากเลยนะครับ
ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ